วันนี้ก็ถึงเวลาได้กลับบ้านแล้วนะ นี่ทุกคนเลยตอนนี้ นี่ลูกไก่ของแม่แดงนะตอนที่ว่าแม่ก็พาไปตอนเล็กๆนะตอนเล็กๆเลยแม่ก็พาไปใช่ซึ่งตอนนี้อ่ารุ่นเก่านะรุ่นเก่ารู้สึกว่าจะมีสามสี่ตัวนะแต่ได้กลับบ้านมานี่คือสองตัวอีกตัวก่อนหน้านี้คือเขากลับมาแล้วแล้วก็แม่แดงก็อ่าอายุตีในตรมแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้วันนี้นะทุกคนนั้นลบมานะ ลบมานี่แต่ว่าแม่ก็ยังวนเวียนอยู่นะแม่ก็ยังวนเวียนอยู่ แล้วก็ ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับในการกลับมาของน้องนะปรากฏหน้านี้คือประมาณสี่วันแล้วและน้องก็คือบินขึ้นบินลงอยู่แต่ระหว่างกำแพงนะบินขึ้นบินลงไม่ได้ก็กินกินอาหารปกติอย่างนี้ กับแม่แดงถือว่าก็คือเป็นลูกไก่ที่บ้านบางทีก็ไปอ่าเที่ยวเบื่อเบื่อแล้วก็ก็เลยกลับมา ก็เลยกลับมานะ กลับมาสู่อ้อมกอดของแม่แดงอีกครั้งนึงแต่รอบมาคราวนี้คือเต็มเบาเลย ไปแต่คราวตอนเล็กๆนะ รอบมาถึงเต็มเบาเลย แต่ตอนนี้ก็คือน้องเมย์ยังไงน้องอยู่ในนี้นะใน ในกรงแบบว่าไอ้น้องไอ้ตื่นตกใจก่อนนะเพราะว่าถ้าไปทางนอกนี่มีอ่ารุ่นนุ่นก็หรือว่ารุ่นพี่เขาเนี่ยอย่างแบบว่าอย่างไร ตีหลายจิกก็อยู่เลยนะไม่ได้ก็เลยให้ น้องอยู่ในนี้เนี่ยจินตักปักก่อน ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดอะไรกันนะไม่ได้พูดข้าพูดอะไรปล่อยน้องอยู่แบบตามสบายสบายเลย ไม่ได้ก็ถือว่าให้น้องอยู่สักพักนึงแต่ก็ก็ไม่ได้อ่าตื่นอะไรมากนะเพียงว่าเออ อยู่ในตรงตรงนี้แม่แดงก็ถือให้กินน้ำกินอาหารไปก่อนนะกินตักปักก่อน เดี๋ยวมาเลกันนะว่าการเปลี่ยนแปลงของน้องจะเป็นยังไงต่อไปนะ ค่ะ